ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านวุ่นวายสตอรี่นะคะ นี่มีบักเปลือก มีคุณยายนั่งเทเลอร์อยู่ตรงนี้ <laughs> ก็มีเด็กๆกันทุกคนนี่ พาพี่เลี้ยงก็นั่งอยู่ตรงนี้นอนอยู่ตรงนี้ พาเด็กๆออกมาข้างนอก ทุกคนคือวันนี้น่ะ เราจะบอกว่า เรามีเซอร์ไพรส์ก็คือว่า เป็นแบบที่แบบสมใจทุกคนแล้วก็คือข้าวต้มมีน้องนะทุกคน คือทุกคนคือแบบว่ามันแบบตอนแรกก็กะว่าจะไม่บอกหรอก ก็คือว่ากะว่าจะให้น้องโตก่อนเราถึงจะบอกนะทุกคนก็เลยว่า เอ้ย คือมันน่ารักไม่ไหวอ่ะทุกคนเราก็เลยว่าอยากให้ทุกคนเห็นความน่ารักพัฒนาการของเขาตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี้ยแล้วก็ไปจนถึงตอนโตเลย เราก็เลยมาบ้านวุ่นวายสตอรี่ทุกคนมาจนแบบว่าจะเป็นบ้านตัวเองแล้วนะทุกคน <laughs> แล้วก็ คุณยายกับเก่งนี่
เพราะว่าหลงไอ้ตัวน้อยใช่ไหม
ก็เลยพาเด็กๆออกมา
หลงหมีน้อยใช่ไหมลูก
พาเด็กๆออกมานี่นะทุกคนมาข้างนอกมากินนม แล้วก็เราจะป้อนนมเสริมด้วยนะทุกคน
อุ้ยป้อนตัวไหนตัวนี้ป้อนหรือยัง
ตัวสีน้ำตาลเหรอแม่จับท้องแม่จับท้องดูกัน แข็งไหมคะ
แข็งอยู่นะ
ไอตัวมีสีน้ำตาลป้อนตัวหนึ่งแล้วแล้วก็
เออน่าจะกินแล้วเนี่ยเอาตัวใหม่มาป้อนดีกว่า
แล้วก็ไอตัวดำนะทุกคน
ไหนตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ทุกคนมาถ่ายดูว่าน้องข้าวต้มอ่ะเป็นสีอะไรทุกคนที่จริงอ่ะเราก็ไม่อยากจะบอกหรอกแต่ว่ามันน้องน้องน้อง
มาลูกมายายป้อนยายป้อน
ทุกคน แทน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  น้องข้าวต้มก็คือตัวนี้ทุกคน ว่าเมียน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  นี่ทุกคน คือเด็กๆอ่ะกินนมไปแล้วนะทุกคนก็เนี่ยเราก็จะมาเสริมนมเพราะว่าน้องอ่ะเริ่มโตแล้วอ่ะ นี่ทุกคนน้องข้าวต้ม นี่ไงน้องข้าวต้ม
แมน
นี่นะทุกคน
งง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 โวยวายอะไรอ่ะไอ้งงง
ข้าวต้มชื่อว่า ข้าวตังข้าวตังฟู
เอางงงงงโวยวายอะไรอ่ะ
มีนามสมมุติว่าหมักข้าวหมาเงียง
เดี๋ยวต้องหาหาหาคำอธิบายลงไปพร้อม
เนี่ยทุกคน เนี่ยอ่ะนี่อยู่คุณยายก็จะป้อนนมแบบนี้
เดี๋ยวคน
เราก็จะป้อนนมกันแบบนี้นะทุกคน แล้วก็ นี่เราก็จะป้อนไอ้ขาวหูดำหูดำเอาป้อนทุกคน นี่นี่นี่
อันนี้เรากำลังป้อนน้ำข้าวเจ้าอยู่ อันนี้อันนี้อันนี้อ้าวโหเจ้ามามาเจ้าเจ้ามาดูแลลูกก่อน เจ้าอันนี้อันนี้คือวิธีการต้องการความอุ่นมานี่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 ให้น้องกินนมมึง บอกว่าให้น้องกินนมมึงก่อนที่ ให้น้องกินนมก่อน อยู่เฉยๆบอกมาอยู่ซื่อๆให้น้องกินนมก่อนมึงหนามัน แม่งบีบข้อมาให้น้องกินนมก่อน
ด่ามาเด้อ ด่ามาเด้อ
กินนมพี่ศักดิ์ เป็นพี่เลี้ยงที่ดีอ้ากินนมก่อนลูกอ้ากินนมก่อน
อ่านมทิพย์นะ
เออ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  กินนม
นมทิพย์
กางขาออก กางขาออก
เออ อีหยังวะ
มีลูกทิพย์นมก็ต้องกินนม
กางขาออกเออ
เอาสวยบอก
หาเจอไหมลูก
กูบ่ไหวเดี๋ยวกูขอออกจากบ้านหลังนี้ก่อนพูนอยู่พูน อย่ามาดู
คุณดีดีลูก
เออเขาฝากให้น้องกินนมก่อนพี่เบิ้ง
กูขอลาออกจาก ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาป้อนไอ้ไอ้เต้าตังกันไอ้เต้าตัง
ฮักแต่ตัวเดียวฮักแต่ตัวเดียวมันจะลำเอียงเกินไปหรือเปล่า
ตัวอื่นเราไม่ป้อนนะทุกคนเราป้อนอ้าได้ได้ได้ป้อนเอาเดียวมึงสิบอกอีหยัง อ่ะมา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 เอา เอา ทุกคนดูดิทุกคนดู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 ตัวอื่นไม่น่าตาเขาตัวนี้หรอกจริง
งงยิงงงยิงงงยิงอยู่เดียว
มันเข้ากกหูน่ะลูกโอ้ย เบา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  มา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 